อ่าตัวนี้ห้าสิบมา
เก้า
ตัวนี้เด้
ราคาเดียว
ราคาเดียวหมด
รายเดียวกันเลย เพราะว่าเราซื้อก็สี่สิบห้าละ มาลดมากว่าที่
ล้างแล้วเวียกแล้วงานเนาะลมเวียกแล้วงานแล้วก็เพิ่นก็สิ กลับกรมกองเพิ่นพี่น้องเลย ขึ้นหน้ากายขึ้นหัวคู่เพิ่นละ ไปประจำ ชายแดน สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลายและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมในขณะนี้เนาะ อ่าพ่อๆกับแก้วตาสกินเฮดคือเก้าพี่น้องเลยแก้วตาก็กำลังจะเดินทางไป ท่าแขกไปกับลูกพี่ไปเคลียร์งานเวียกน้อยหนึง อ่าจะถ่ายรีวิวเนาะระยะการเดินทางให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยว่าระยะทาง ว่าเป็นแนวใดสะบันท่าแขก เอาขอให้ท่านผู้ชมรับชมไปด้วยกันเนาะว่าแก้วตา ที่รีวิวอย่างง่ายให้เบิ่งระหว่างทางสะบัน ท่าแขก ตอนนี้ก็ฮอดเซโนเนาะพี่น้องเนาะ เซโนแวะซื้อ อ่าปิ้งไก่เนาะกินน้ำทาง รถกับบริล้างเลยรถพนาเพิ่น เขากำลังเฮ็ดอันนั้นเนาะปลูกสร้างบนบนขายบนฮ้านใหม่เนาะฮ้านเก่าเขามาว่าหมดละ
ไก่อึด
ใส่ตัวไหนอยู่ใส่
เครื่องในเด้อ
บอสตัวไหนจะว่าในตู้
เออในตู้นี่แต่นั่นน่ะได้
โอ้ย
เหลืองผม กำลังปิ้ง
เออเดินเอา
เป็นลักปี
โดย
อ่าตัวนี้ห้าสิบมา
เก้า
ตัวนี้เด้
ราคาเดียว
ราคาเดียวหมด
รายเดียวกันเลย เพราะว่าเราซื้อก็สี่สิบห้าละ มาลดมากว่าที่
กำลังค้างตัวนี้ก็ เออเขา ก็มีดอกไผ่ไต้เนาะ มีดอกไผ่ไต้ซะอีกว่ะ ให้มันแจ้งก็หรือว่าให้มัน อุ่นตลอดเนาะคือจะแม่นให้มันอุ่นตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อันที่จริงมันอยู่บนพูดบนเขาขายหลายๆแต่ว่าทางเช่นนี้มาแต่สวรรค์เนาะสวรรค์ดอกตะแคกก็เลยบ่ได้บ่ได้โค้งไปทางพุ้นพี่น้อง ไอ้โค้งมาทางพุ้นหลายๆเนาะ เลยออกมาทางนี้เลย อีกทางมาแต่สวรรค์ ออกมาตะแคก สิบพันแล้ววะ
ดอยอ๋อ
สิบพันพี่น้องเลย ซับแบบสำนานเลย
เปื้อนมันเปื้อนเลย ถึงยัง
ใส่
ว่ามันเปื้อนวะ
เออ น้ำ
ปิ้งมื้อได้จักโตนี่
โอ้ยสาวสามสิบนี่ละให้
ขายหมดบ่
ล้างมือกับเบิดล้างมือกับบ่เบิด คือช่วงนี้อย่างเงียบ
ช่วงนี้เงียบ
เจ้า
ซื้อปิ้งไก่เป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วพวกเราก็ กินข้าวอยู่ในรถเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขี่รถไปพร้อม เพราะว่าญาติบ่ทันเวียกทันงาน ออกไปก็สวยแล้ว ติดตามกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ปั๊มปตทแว่ปั๊มปตทก่อนจะเข้าตัวเมืองท่าแขกเนาะพี่น้องเนาะ แว่เข้าห้องน้ำหน่อยหนึง เพิ่นกำลังลงไปเข้าห้องน้ำเหรอ ตอนนี้ก็ตอนเวลา สิบสองโมงเนาะพี่น้องเนาะตอนเที่ยงเลย บรรยากาศเนาะ รถโดยสารรถตู้สวรรค์ท่าแขก แวะเข้าห้องน้ำพี่น้อง ใกล้จะฮอดเมืองท่าแขกแล้วเนาะแวะเข้าห้องน้ำอยู่ ปั๊มปตท ได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขาย หมูปิ้งเนาะข้าวเหนียวแจ่วบอง อยู่ต่อหน้าห้องน้ำ ปั๊มน้ำมันปตท ก่อนเข้าท่าแขกเนาะเขามาแต่สวรรค์ ออกเดินทางต่อเข้าสู่ตัวเมืองท่าแขกบัดนี้ อ่า
นี่น่ะ แม่นี่ออกได้บ่นี่ บอกเอาไป ไว้ตี โอเค เอายัง
กระเป๋า
เฮ็ดมาหลุม
เอาหลังแล้วเวียกแล้วงานเนาะลมเวียกแล้วงานแล้วก็เพิ่นก็สิ กลับกรมกองเพิ่นพี่น้องเลย ขึ้นหน้ากายขึ้นหัวคู่เพิ่นละ ไปประจำ ชายแดน
แดดแดดแดด
แดดอะไร เอาโอเค มา มานะมานะ เจอกันใหม่ ติดต่อมันได้ดีๆเด้อวันนี้เด้อสาวอ่ะนั่นติดต่อ เอาโอเคโอเค ลงมาที่บุญธาตุนี่ อ่าอีกทิศหน้าทิศฮื้อนี่ก็ฮอดแหละแค่แดดอะไรพี่น้องไง รถบุรพาเมื่อล่ะ แต่บ่ได้มือดอก แต่จะถ่ายให้เบิ่งคิวรถ รถโดยสารเนาะระหว่างตะแคก สู่เมืองต่างๆเนาะทั้ง ห้าตัวเมืองตะวันออก ของแขวงขมวน ตะแคกหน้าแดน วงเวียนอยู่ท่าแขก หลังจากเลิกเวียงแล้วงานส่งเพิ่น ขึ้นไปประจำการอยู่หัวผู้ ก็สิไปแวะหา น้องชายก่อนจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นเป็นครูบาเนาะเป็นอาญาอยู่วัดนาบัว ไปขอขนมกินพี่น้องเลย ไปนำกันเลย โดยจังหวะไฟแดงพี่น้องเลย ไฟแดงอยู่ท่าแขกคือบ่คือไฟแดงอยู่สวรรค์เด้อ กันว่าขับเพิ่นปล่อยปล่อยมาพร้อมกันนี่ก็ไปพุ่นแต่พุ่นก็ปล่อยมาพี่ ปล่อยมาพร้อมกันเลย สาวแล้วหน่อยหนึ่ง มันคือโรงแรม โรงแรมโรงแรมหยังก็ริเวอเรียเนาะ แม่นบ่เออทางพุ่นโรงแรมแม่ของ ไปแวะเล่นน้ำน้องทรายพี่น้อง แวะเล่นน้ำเพิ่นหน่อยนึงก่อนสิกลับสวรรค์บางทีได้ขนมนำเพิ่น ได้ขนมไปที่แฮมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาสิท้ายอ่ะตอนเพิ่นเอาขนมให้ไปเพิ่นโอ้ยเช้าเช้าเช้า บ่อยากเข้ากองนำ สิได้กลับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ได้ขนมแล้วเวียกแล้วงานนะ
โอ้ยมายามใดก็ตามแต่
ไปบัดนี้ เดินทาง กลับสวรรค์พี่น้อง พอพ่อคลิปใหม่เด้อคลิปนี้ก็ขอลากับพี่น้องซำนี้แหละ ถ้าผู้ใด เขาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก้วตาเลยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วตาเนาะเท่านี้ละ บ๊ายบายสบายดีทุกคน โชคดีปีใหม่เด้อทั้งปีใหม่ลาวและปีใหม่ จีนเวียดนาม เดินทางกลับสวรรค์แล้วเวียกแล้วงานเอาขนมขนมนำ ครูบาไปที่เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายสบายดีทุกคน